ขอกราบสวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่กำลังติดตามช่องบ่าวอั๋นวิถีไทบ้านในขณะนี้เนาะ มื้อนี้บ่าวอั๋นนี่สิมาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งตอนเฮาสิเบิ่งควันเนาะพี่น้อง เบิ่งควันไฟมัน ว่าตอนเฮาสิทำการหรี่ไฟหน้าเตานี่ เฮาต้องมาเบิ่งควันมันเป็นลักษณะแบบใดเนาะ แล้วพี่น้องหลายคนก็เคยเห็นแล้วล่ะ เคยเป็นแล้วเนาะ แต่ว่าสำหรับผู้เพิ่นบ่เคยเนาะ นี่ครับ ตอนนี้บ่าวอั๋นก็ดังไฟมา ดังไฟหน้าเตามาได้ประมาณ 2 มื้อเนาะ 2 มื้อก็ประมาณ 48 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง ถ้ามันติดแล้วก็คือปล่อยมันไหม้ไป บัดนี้ ถ้าเฮาบ่หรี่ไฟ มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันแฮ่งสิได้ถ่านน้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสิกินเข้าไปเบิด มันสิกินเข้าไปจนว่าควันสิเบิด เพราะว่าฟืนหน้าเตามันสิเป็นเถ้าเบิดนะพี่น้อง มันสิกินเข้าไปหลาย ควันพี่น้อง ควันมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะ ควันมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เฮาสิมาทำการหรี่ไฟหน้าเตาเนาะ บ่าวอั๋นก็เคยลงคลิปไปให้แล้วเนาะพี่น้อง สำหรับการหรี่ไฟหน้าเตาเนาะ แต่ว่าก็ถ้าแม่นบ่เข้าใจก็บ่าวอั๋นก็เลยสิเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งอีกในคลิปนี้เนาะพี่น้อง ครับ ควันมันเริ่มหลายนะ มันก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะ ดูดออกป่องแปวเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ครับ เดี๋ยวเฮ็ดแบบใดครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอั๋นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ การหรี่ไฟหน้าเตาเนาะ ไปครับพี่น้อง ติดตามครับ หลังจากควันมันเริ่มเปลี่ยนสีจากสีขาวมาเป็นสีฟ้าแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เห็นเป็นสีฟ้าบ่ เห็นอยู่เนาะ ยามมื้อเช้าครับพี่น้อง แสงตะเว็นก็กำลังสิขึ้นเนาะ มาแต่เช้าแน่มื้อนี้ เพราะว่าออกมาเบิ่งเตาถ่านเนาะ นี่ครับ นี่พี่น้อง ควันมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็หรี่ไฟพี่น้อง นี่ครับ ก็คือเฮาสิปิดเตานั่นล่ะ แต่ว่าควันมันยังบ่เบิดเนาะ เฮาก็ต้องหรี่ เพราะว่าหรี่บ่ให้มันกินถ่านเนาะ นี่ครับ ก็สิง่ายๆ พี่น้อง เอาขี้ตม เอาหยังโอบปิดหม่องรูไฟเนาะ ก็จ่งป่องไว้ ให้มันดูดควันเข้าไป บ่ต้องให้มันดูดหลาย ให้มันเลี่ยงไฟข้างใน เพราะว่าบางเทื่อมันก็อาจสิมีส้นที่บ่ทันได้เบิดเนาะ ก็ค่อยๆ ไหม้ไป พี่น้องเห็นบ่ ไฟมันติดแล้ว จ่งฮูไฟไว้ส่ำนี้มันก็ดูดเลยพี่น้องนะครับ ดูดทวนๆ ออกนะครับ เฮาสิหรี่ตอนใด มันก็หมั่นมาเบิ่งสังเกตควันพี่น้อง ถ้าควันมันเริ่มเปลี่ยนสี เฮาก็เริ่มหรี่เลยครับ หรี่ส่ำนี้ครับเนี่ย หรี่ส่ำนี้จนกว่า นี่ครับ หรี่ส่ำนี้จนกว่าควันสิเบิด ควันเบิดก็คือแสดงว่าไหม้เบิดแล้ว ควันใสแบบควันเบิดนะพี่น้อง แสดงว่าไหม้เบิดแล้ว แล้วก็นี่เนาะ ครับ ย้อนแสงอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ เห็นเนาะพี่น้อง เห็นเนาะ ถ้าควันหม่องนี้มันเริ่มใส เริ่มใสแล้วบัดนี้ เฮาก็แสดงว่าไหม้เบิด เฮาก็ปิดได้เลยครับ ปิดฮูแปฮูลม เป็นอันเสร็จเนาะ เป็นอันแล้ว รอตั้งแต่เตามันเย็น ค่อยมาเปิดเอาถ่าน ก็เฮ็ดขั้นตอนนี้ก็สำคัญเด้พี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาบ่หรี่ไฟนะ เฮาปล่อยให้มันกิน กินจนว่าควันสิเบิดนั่น มันสิกินเข้ามาเคิ่งเตาแล้วพี่น้อง เข้ามาหลาย อีกอย่างถ่านก็สิเป็นถ่านหัวหงอกเนาะ ถ้าเฮาบ่หรี่ไฟเนาะ เป็นขี้เถ้านะพี่น้อง เถ้าอยู่เทิงเป็นถ่านหัวหงอก เจ้าเอิ้นว่าถ่านหัวหงอกเนาะ มันสิบ่ดำเหลี่ยม มันสิบ่แข็งดีนะพี่น้อง นี่ครับ แล้วอีกเตาหน้าเด้อว่า ถ้าแม่นมีโอกาสนั้นบ่าวสิเฮ็ดน้ำส้มควันไม้ไว้ใส่ หดผักหดหญ้าเนาะ นี่ครับ หม่องดังไฟใส่เนาะ ดีเรียบร้อย กะเฮากะหมั่นมาเบิ่งครับ ถิ่มไว้จั่งนี้ประมาณอยู่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง หมั่นมาเบิ่ง ตอนนี้คือเฮาปล่อยมันกินไปเรื่อยๆ ก่อน ปล่อยมันติดกินไฟกินหยังไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับเนาะ อีกประมาณ 3-4 ชั่วโมง มาเบิ่งมัน มาเบิ่ง แต่ว่าอันคิดว่านั่นก็บ่ถึงประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง เบิ่งสังเกตควันแล้ว 2 ชั่วโมงมาเบิ่ง ถ้ามันบ่ทันได้เบิดก็คือบ่ต้องปิด ประมาณ เฮามาเบิ่งเอาครับ เพราะว่าถ้าเฮาปล่อยให้มันควันเบิดแล้วปล่อยไว้โดนก็สิ ถ่านมันก็สิบ่เป็นแท่งนี่เนาะพี่น้อง มีกลิ่นถ่าน ไฟกินถ่าน เป็นเถ้าหลายเนาะ โอเคครับพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ หรี่ไฟเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งควันไฟ ควันไฟเตาถ่านเนาะ ว่าควันมันเป็นลักษณะนี้แล้ว เราต้องหรี่ไฟได้แล้วบ่ เพราะว่าควันมันเริ่มเป็นสีฟ้าเนาะ หรี่ไฟครับพี่น้อง จงปล่องน้อยๆ เนาะ ครับ ก็ถิ่มไว้ครับ ถ้าบ่ตอนเที่ยงหรือว่ามาเบิ่ง ถ้าแม่นควันเบิดเราก็ปิด ถ้าแม่นตอนเที่ยงยังบ่เบิดก็มื้อแลงมาปิด ตอนนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาทำการหรี่ไฟหน้าเตาเนาะ ก็เคยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเทื่อนึงแล้วล่ะ สำหรับช่องบ่าวอั๋นวิถีไทบ้านเนาะ ติดตามไปเลยพี่น้อง เก็บความรู้เล็กๆ น้อยๆ สำหรับวิถีไทบ้านเฮาเนาะ การเผาถ่าน สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวอั๋นขอตัวกลับบ้านก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ มันมาพี่น้อง